สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการเซต Lens Info Setting นะครับ ฟีเจอร์นี้นะครับเป็นฟีเจอร์ที่เหมาะมากนะครับกับคนที่ใช้งานกับเลนส์มือหมุนนะครับ ฟีเจอร์นี้นะครับมันทำให้เราสามารถใส่ชื่อใส่ระยะของเลนส์นะครับระยะที่เราใส่เนี่ยก็จะจดจำกลายเป็นค่าการสั่นโดยอัตโนมัตินะครับสมมุติว่าคุณใส่เลนส์ห้าสิบ ไว้แล้วก็ใส่ระยะไว้ ห้าสิบ นะครับพอคุณเซฟเรียบร้อยปุ๊บแล้วเวลาคุณใช้เลนส์มือหมุนใช่ไหมครับไปกดเลือกเลนส์ตัวนั้นๆที่คุณเซตค่าเอาไว้นะครับกดปุ๊บกล้องก็จะเซตค่าการสั่นตามนั้นโดยอัตโนมัตินะครับมันทำให้เราสะดวกมากขึ้นนะครับในการใช้งานกับเลนส์มือหมุนนะครับว่าแล้วเราก็มาเริ่มการ setup ไปพร้อมๆกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็เปิดกล้องขึ้นมาก่อนนะครับครับแล้วเข้าไปที่เมนูนะครับเลื่อนไปที่เมนูฟันเฟืองนะครับเมนูฟันเฟืองครับแล้วก็ฟันเฟืองตัว K นะครับ Utility นะครับเลื่อนเข้าไปนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับหาคำว่าคำนี้นะครับ Lens Info Setting นะครับก็จะเจอส่วนนี้นะครับเป็นส่วนของที่เราสามารถ create lens information ได้นะครับก็คือเราสามารถใส่ information ของเลนส์ได้นะครับใส่รายละเอียดของเลนส์ได้นะครับอย่างตอนนี้ผมใส่ไว้เป็นเลนส์เท่าที่ผมมีนะครับก็คือ Pentacon นะครับห้าสิบมิลลิเมตร หนึ่งจุดแปด Meyer ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด โอ เอ็ม แปดสิบห้า เอฟ สอง Minolta ห้าสิบแปด หนึ่งจุดสี่ นะครับอันนี้คือผมใส่ไปแล้วนะครับแล้วก็ทุกอันที่ผมใส่เนี่ยนะครับเห็นไหมครับมันจะมี สาม ส่วนนะครับให้เราใส่นะครับอันบนจะเป็นส่วนชื่อนะครับอันที่สอง Focus Range ตรงนี้นะครับก็คือใส่ตามระยะของเลนส์นะครับอย่างเช่นเรามีเลนส์ห้าสิบมิลลิเมตร หนึ่งจุดสี่ ใช่ไหมครับเราก็ใส่ Focus Range ตรงนี้ไว้ ห้าสิบมิลลิเมตรค่ารูรับแสงที่มันจะไปแสดงผลในในไฟล์ของเรานะครับในไฟล์ภาพของเราเนี่ยอันนี้ผมใส่ไว้ หนึ่งจุดสี่ นะครับเพราะโดยมากผมใช้กว้างสุดนะครับแต่ก็แล้วแต่นะครับคุณอาจจะใส่ เอฟ สอง หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่โดยมากผมคิดว่าใส่แค่เฉพาะตรงส่วนที่เป็นเรื่องของชื่อเลนส์ก็พอครับก็แล้วแต่นะครับว่าจะใช้แบบไหนนะครับเราจะมาลองทำอันใหม่พร้อมๆกันนะครับอันนี้คืออันที่ทำไปแล้วนะครับสมมติว่าผมต้องการสร้างโปรไฟล์เลนส์อันใหม่นะครับเข้าไปในส่วนนี้ครับตรงส่วนนี้เนี่ยต้องพิมพ์เองนะครับมันจะ touch screen ไม่ได้นะครับเห็นไหมครับต้องจิ้มเองอ่าอย่างสมมติผมจะใส่ชื่อเลนส์ Canon Canon ห้าสิบมิลลิเมตร หนึ่งจุดสี่ นะครับเรียบร้อยแล้วทีนี้ผมกด End นะครับ ตรงส่วนชื่อก็จะถูกใส่แล้วเห็นไหมครับหลังจากนี้ผมก็จะมาใส่ Focus Range ของเลนส์นะครับอันนี้เลนส์นี้ผมไม่มีนะครับผมแค่สมมุติให้ดูนะครับสมมุติว่าเป็นเลนส์ห้าสิบมิลลิเมตรอ่ะเราก็เลื่อนได้ห้าสิบมิลลิเมตรระบบการสั่นอันใหม่ของ Olympus ที่มีใน Pen F และ OMD อี เอ็ม วัน Mark ทู นะครับจะสามารถใส่ค่าการสั่นได้ละเอียดมากนะครับอย่างเมื่อก่อนเนี่ยมันจะใส่ได้หน่วยเป็นห้านะครับห้าสิบ ห้าสิบห้าอะไรอย่างนี้นะครับแต่อันเนี้ยมันขยับได้ตลอดนะฮะเห็นไหมครับใส่ได้ทุกค่าเลยนะครับที่ที่เราต้องการนะครับอ่ะอันนี้เราใส่ห้าสิบมิลลิเมตรค่ารูรับแสงที่ หนึ่งจุดสี่ เซตเรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นบอกว่า Info Lens เมื่อกี้ได้ถูกบันทึกลงไปแล้วนะครับก็จะเป็นมาโผล่ตรงอันที่หกนี้นะครับรู้สึกว่ามันจะใส่ได้ประมาณ แปด อันนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ แปดถึงสิบ อันนะครับมันก็จะใส่ได้ระดับหนึ่งนะครับคือไม่ได้ใส่ได้เป็นร้อยอันไม่ถึงขนาดนั้นนะครับก็ใส่ได้จำนวนหนึ่งนะครับประมาณหนึ่งนะครับแต่ทีนี้เวลาเราต้องการใช้งานเนี่ยเสร็จทีนี้พอเวลาที่เราไม่ได้ใช้งานเลนส์มือหมุนแล้วนะครับเราต้องการให้ค่า info พวกนี้มันไม่ไปแสดงตอนเวลาเราใช้กับเลนส์ดิจิตอลนะครับก็ให้เรา กดโอเคทีหนึ่งนะครับให้เอาเครื่องหมายติ๊กถูกออกนะครับ แค่นี้นะครับ มันก็จะไปแสดงโปรไฟล์ของเลนส์ดิจิตอลตามปกตินะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าฟีเจอร์นี้มันเหมาะกับเลนส์มือหมุนนะครับ ถ้าคุณมีเลนส์ดิจิตอลอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเลนส์ของ Olympus เองหรือเลนส์ Panasonic นะครับ คุณไม่ต้องไปสนใจเรื่องนี้เลยนะครับ เพราะว่าพวกโปรไฟล์เลนส์พวกนี้มันจะถูกเก็บเองอัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องไปยุ่งเลย มันบอกกระทั่งค่า F number ที่เราใช้เลยนะครับ ค่า ไอ เอส โอ speed shutter F number มันบอกหมดเลยนะครับ เราก็ลองคลิกขวาที่รูปนะครับ แล้วก็เลือก property ดู ดูในส่วน detail นะครับ มันก็จะมีบอกเลยว่ารูปที่เราถ่ายไปเนี่ย เราใช้ speed เท่าไหร่ ใช้ speed shutter เท่าไหร่ ไอ เอส โอ เท่าไหร่ F number เท่าไหร่ อันนี้พูดถึงในกรณีที่ใช้กับเลนส์ดิจิตอลนะครับ แต่ถ้าเลนส์มือหมุนนะมันจะบอกแค่ ไอ เอส โอ กับ speed shutter นะครับ อันนี้คือวิธีการ setup นะครับ แต่เวลาการใช้จริงเนี่ยมันจะยุ่งยากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเราต้องการใช้จริงเนี่ยแล้วเราต้องมานั่งเสียเวลาเข้าเมนูหลาย ๆ ชั้นเนี่ย อันนี้ก็ใช่เรื่องครับ ผมแนะนำว่าให้ทำอย่างนี้ดีกว่านะครับ เราจะ custom ปุ่มตรง เอฟ วัน ตรงนี้นะครับ ให้เป็น Lens Info Setting นะครับ เรามาลองทำกันดูนะครับ ผมก็ออกมาที่เมนูฟันเฟืองครับ ไปที่ฟันเฟืองตัว B นะครับ เลือกไปที่ button function นะครับ ตรง เอฟ เอ็น วัน ตรงนี้เห็นไหมครับ ผมเลือกเป็นส่วนตรงนี้นะครับ Lens Info Setting นะครับ ก็คือเวลาผมจะใช้เลนส์มือหมุนเนี่ย ผมกด เอฟ เอ็น วัน ทีหนึ่ง ทีนี้ผมก็เลือกค่าได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องเสียเวลามานั่งตั้งค่ากันสั่นเหมือนเหมือนกล้อง Olympus ตัวก่อนๆนะครับ ก็คือฟีเจอร์นี้มันทำให้เราสะดวกในการใช้งานกับเลนส์มือหมุนได้เร็วแล้วก็ว่องไวมากขึ้นนะครับ รวมทั้งมันตั้งค่ากันสั่นให้ด้วยนะครับ แล้วก็มี info ให้เรารู้ด้วยว่าเราใช้เลนส์อะไรถ่ายอยู่นะครับ ผมว่ามันมีประโยชน์มากๆนะครับเอ่อฟีเจอร์นี้ผมเห็นครั้งแรกในกล้อง Sony นะครับ แต่ตอนนี้มันมาอยู่ใน Olympus แล้วนะครับ ก็ดีนะครับ เป็นอะไรที่ดีนะครับ ยังไงก็ลองเอาข้อมูลส่วนนี้นะครับไปประยุกต์กับการใช้งานของคุณดูแล้วกันนะครับ ครับ หลังจากดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe ที่อยู่ด้านขวาล่างนะครับ จะมีลูกศรโผล่มาให้เห็นตรงนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพจ Facebook ให้ด้วยนะครับ ชื่อเพจว่า Hudlenklong นะครับ จะมีข้อมูลบอกอยู่นะครับ ขอบคุณมากนะครับ